คุณเชื่อเรื่องรถเลือกเจ้าของไหมครับ กว่าผมจะพาคันนี้มาจอดตรงหน้าคุณได้ บอกเลยว่าเหงื่อตกครับ นี่คือ Range Rover Evoque SD4 ปี 2012 ที่ผมต้องใช้เวลาจีบเจ้าของเดิมอยู่นานมาก ทำไมน่ะล่ะครับ เพราะรถคันนี้คือมือเดียวป้ายแดงแท้ๆครับ เจ้าของซื้อมาตั้งแต่ป้ายแดงเกือบ 5 ล้านบาท ดูแลประคบประหงมยิ่งกว่าลูก ประวัติการซ่อมบำรุงครบถ้วนทุกระยะ ไม่เคยปล่อยให้โทรม และพอผมได้เปิดประตูรถ ผมเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงหวง คุณดูภายในสิครับ เบาะหนังสีแดง ตัดดำ ให้อารมณ์สปอร์ตพรีเมียมสุดๆ สภาพหนังยังตึงเปรี๊ยะ กลิ่นความแพงยังอยู่ครบ ออปชั่นคันนี้คือสุดของยุคนั้นครับ หลังคา Panoramic Glass Roof เต็มบาน เครื่องเสียง Meridian ที่เสียงดีระดับโลก และไฮไลท์ที่หาโคตรยากคือ จอหัวหมอนด้านหลังสองข้างจากโรงงาน ใครมีลูกหรือมีผู้ใหญ่โดยสารด้วย รับรองว่านั่งดูหนังเพลินตลอดทางครับ เครื่องยนต์ SD4 Diesel 2.2 ลิตรตัวนี้ ขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและแรงบิดครับ อัตราเร่งดีมาก กดเป็นมา และที่สำคัญคือดูแลง่าย ไม่จุกจิกเหมือนรุ่นเบนซิน เป็นรุ่นที่ช่าง Land Rover เชียร์ให้ใช้ครับ ไมล์ 150,000 กิโลเมตรแท้ๆ เฉลี่ยปีละหมื่นกว่าโล ถือว่าใช้งานน้อยและถนอมมาก วันนี้จากราคา 5 ล้าน เหลือเพียง 699,000 บาท คุณได้รถประวัติสวยระดับแชมป์ในราคาอีโคคาร์ ของดีที่เจ้าของเดิมหวงขนาดนี้ไม่ได้หลุดมาบ่อยๆ ครับ ทักไลน์ ID มาคุยกันได้เลยครับ รับรองว่าคุณจะตกหลุมรักเหมือนที่ผมรักคันนี้ครับ